ครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ที่ชอบตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้บอปลาเผานะครับมา ตกปลานะครับมาตกปลาที่หาดสุชาดานะครับมากับน้องจักรนะครับ วันนี้ก็ มาแล้วก็ตกได้ไปบ้างแล้วนะครับ ก็พอได้ตัวไปสัก6-7 ตัวแล้วแต่ เดี๋ยวเรา จะถ่ายไปเรื่อยๆนะช็อตๆไปแล้วก็จะสรุป ผลงานของเรานะครับว่า เราจะพอได้ตัวไหมนะ ได้ตัวมากไหม วันนี้เราก็ มานั่ง ชิวๆนะครับ นั่งมาชิวๆนะครับ น้องจักรน้องจักร ได้อยู่ได้อยู่โอเคไหมวันนี้พอได้ตัวไหม น้องจักร ได้กี่ตัวแล้ว6 ตัวแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเป็นช็อตๆไปนะครับ อันนี้ก็ เรามาตก หาดสุชาดาหาดแสงจันทร์นะครับ ระยองนะครับ อันนี้แดดก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนนักตกปลามั่ง นั่งทานอาหารกันมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ วันนี้ก็ออกมาสายหน่อย มาลุ้นกันต่อไปว่าจะได้ตัวไหมนะ วันนี้เราก็ใช้เหยื่อกุ้งนะเหยื่อกุ้ง เน้นปลาเห็ดโคนนะครับคือ ตั้งใจมาตกปลาเห็ดโคนแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ได้มาอีกตัวนะครับ ไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กๆตอนนี้ก็ นินาย Channel นะครับมาแจมอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับได้มาเล็กๆก็เอานะครับ เพราะว่าเราเน้นปลาเล็กอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคได้ปลาอะไรมาครับพี่นี้
ปลาเยอะวะเนี่ยเพื่อน
<laughs> ติดท้อง โอเคโอเคติดท้องก็ถือว่าติดนะครับ ออดแอดนะครับออดแอด โอเค2 ตัวเลย เดี๋ยวไปครับ ปลาอะไรครับปลาอะไร
ออสแอดออสแอด
ออดแอดจริงๆนะครับออดแอดออดแอดนะครับ
แก้
ขายยังวะเนี่ย
ไปหนึ่งนะครับ พอได้พอได้พอได้โอเคนะครับ
เดี๋ยว
พอได้นะครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เอ๊ะกดปิดตรงไหนวะ เอ้ยเพื่อน
ปิดยัง
ยัง
เดี๋ยวตัดต่อ นี่ไงพายาวเลยเนี่ยมา
เอาเลย เดี๋ยวพี่จะปิด
เฮ้ยปลาดอกหมากปลาดอกหมาก โอเคนะครับ ครับมาเห็ดโคนอีกหนึ่งนะครับ โอ้ย เร็วเร็วเร็ว เอาแค่นั้นแหละ หมด
เออ
เอาแค่นั้นแหละกี่ท้ายได้ใช่ไหม เยี่ยมเมื่อกี้
โทรศัพท์เพื่อนเนี่ยมันกดปิดตรงไหนวะเนี่ย
ครับมาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้หลายตัวแล้วนะ ได้หลายตัวแล้วได้หลายตัวแล้ว นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ยังลุ้นเห็ดโคนอยู่นะ ทีนี้ก็ยังลุ้นเห็ดโคนอยู่นะครับ ลุ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะครับนี่ครับบรรยากาศ ทะเลระยองนะครับ บรรยากาศทะเลระยองนะครับ โอเคนะครับลุ้นกันต่อไปครับผม ครับตอนนี้ก็เราก็เอาบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะเลย เป็นช็อตๆแล้วกันอันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ หาดสุชาดาหาดแสงจันทร์ระยองนะครับ ตอนนี้ก็ มีความสวยงามนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ที่16นะครับก็ มีคนมานั่งทานนั่ง ดื่ม ตกปลากันนะครับ เยอะอยู่นะครับ อันนู้นก็เป็น อุตสาหกรรม มาบตาพุดนะครับ ครับอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ ที่เราตกกันนะ เดี๋ยวเราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับ ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้ตัวเพิ่มไหม โอเคไหมพี่เน่ พี่เน่ โอเคไหม โอเคสู้ต่อไป ครับ ก็มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะได้ตัวไหม โอเค ลุ้นกันต่อไปครับ
งานเข้าครับ ดึงเข้าหิน ดึงเข้าหินงานเข้าเลย
ลายนิ่งเลย เองเลย
ตัวยังอยู่อ่ะ
ปลายังอยู่ ติดอะไรวะ
วางคันลงไปอีกเผื่อ <laughs> เปียก
ได้เลย
ขาดใช่ไหม
ขาด โอ้ยปลาติดด้วย
เออ
ได้ไหม เปล่าเหรอ โอ้ไม่เป็นไรเอาใหม่ลุ้นต่อไป มาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่ง ได้ไหมพี่นี้ลุ้น ได้ไหม ได้ไหม
นี่ไงเหยื่อ
เอาไม่ได้นะ
ยังอยู่
โอเคได้มาอีกตัวหนึ่ง จัดไปครับ จัดไปจัดไป ครับ ทีนี้ลุ้นนะครับลุ้นนะครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ลุ้นนะครับ ปลาอะไรครับ อ้าวงามไส้นะครับโหหนักตึบมาเลยนะครับ โอ้โหเล่นปลาถุงแล้วเอาโอเค ยังถือว่าได้มา
ถือว่าเก็บขยะมา
โอเคโอเค มาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งนะครับตัวนี้น้อยหน่อย ไม่ใหญ่มากนะครับ พี่คนนี้ก็ต้องลุ้น รอลุ้นตัวแรกติดโคนนะครับ โอเคนะครับ จัดไปครับ พี่นี้ได้แล้วนะครับปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย
ออกมาก็
ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> โอเคนะครับถือว่าได้นะครับโอเคจัดไป
ปลาถุงไปแล้ว มีตัวด้วย
ได้ตัวนะครับได้ตัวหลุด
ไปอยู่ช่องไหนวะ
ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียดายเหยื่อนะ โดนแล้วสิ
ว้าว
โอ้ย โอ้ย ลุกได้ไงวะเนี่ย ตีติดกันเลยอะ ไม่เลยตัวเนี้ย นักตื่นเลยอะ โอ้ย น่ารุดเลยวะ นักตื่นเลยอะ ใหญ่เลย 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 นี่ได้ใหญ่เลยนะครับ สุดยอดเลย โอเคนะครับ ใหญ่เลย ใหญ่ โอเค โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยอะ ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ลุยกันต่อครับ
โอเค ครับ วันนี้ บ่อปลาเผาคนเมืองยองนะครับ ก็สรุปทริปนี้นะครับ ได้ปลาแค่นี้นะครับ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 โมงครึ่งนะครับ นั่งสนุกสนุกไป นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นของเรานะครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้จะกลับแล้วนะครับ หมดเวลาครับ ยามเย็นของหาดสุชาดา หาด ระยองบ้านเรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ตะวันก็คล้อยมาแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศท้องทะเลนะครับ ครับ วันนี้ก็หมดเวลานะครับ ก็ต้องกลับบ้านแล้วครับ ครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่อง บ่อปลาเผาคนเมืองระยองด้วยนะครับ คนเมืองยองนะครับ ครับผม ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีนะครับ